สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกครับวันนี้ครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมมาพี่น้อง จะสิตกบ่ตกครับ ครึ้มมาเบิดแล้วครับตอนนี้ครับ ครับ วันนี้มาแล้วครับพี่น้อง เสื้อมาแล้วครับผม เสื้อมาครับ คนที่สั่งจองไว้ครับ ก็เดี๋ยวส่งให้มื้อนี้ครับ แพ็คส่งให้มื้อนี้ครับผม จะเป็นแบบคือผมใส่พี่น้องนะครับ ขอขอบคุณหลายๆครับที่สั่งไว้ แต่ยังเขียนมันแล้วครับ เห็นตัวอย่างหยังก็สั่งกันไว้ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ก็เดินทางครับวันนี้ทั้งเสื้อทั้งยอครับผม นี่ครับ จะมีแขนสั้นแขนยาวพี่น้อง นี่แขนสั้นและแขนยาวเนาะตัวนี้ นี่แกะเบิ่งครับ นี่ครับ ข้างหน้าพี่น้องเนี่ย นี่ครับ ข้างหน้าก็สิเป็นจังซี่ครับ ข้างหลังก็สิมี นี่ครับ มีรูปปลานิลตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง ไปมุดยอครับ โดดยอครับ นี่นะครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆครับ อันนี้เป็นแขนสั้นครับ ก็จะมีเบอร์ M เบอร์ L XL แล้วก็ 2XL ครับพี่น้อง ราคาส่ำกันครับ แขนสั้นนี่ก็ 180 บาทครับผม ราคาเสื้อนะครับเนาะ 180 บาทครับ ใครอยากซอยอยากอุดหนุนครับ ก็ทักเข้ามาได้ครับ แขนยาวเป็นที่พี่น้องเนี่ย คือที่ผมใส่นี่แหละ นี่ครับ แขนยาวครับ ใส่ไปหายกยอยกหยังพี่น้องนะครับ แขนยาวจังซี่ครับ ก็จะมีเบอร์ M เบอร์ L XL 2XL ครับ ก็ราคา 210 บาททุกขนาดเลยครับผม นี่ครับ ใส่ไปเก็บเห็ด ใส่ไปยกยอครับ ครับ หรือว่าใส่ไปเล่นไปหยังก็ใส่ได้พี่น้องนะครับ ใส่สบายๆเฮานี่นะครับผม นี่นะครับตัวนี้ นี่ครับ ถ้าอยากซอยอยากอุดหนุนก็ทักเข้ามาได้ครับผม ครับ ทุกการส่งจะมีค่าส่ง 50 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ทุกการส่งบ่ว่ายอครับ บ่ว่ายอหรือว่าเป็นปลาแห้งนะครับ หรือจะเป็นเสื้อจังซี่ครับผม ทุกการส่ง 50 บาทพี่น้อง ถ้าเป็นยอสั่งผืนหนึ่งก็ 50 บาท ทั้ง 10 ผืนก็ค่าส่ง 50 บาทคือกันพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ก็นี่สั่งสามผืนจังซี่ก็ค่าส่ง 50 บาทครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นยอ 2 ศอกพี่น้อง ครับ 2 ศอก 1 เซนครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ฮะ ประมาณนี่ครับ เล็บนี่นะ นี่ครับ ยอ 2 ศอกครับ เอาไปยกตามท่อน้อยๆ ท่อหยังครับ ยกมวนยกหยังจังซี่ครับ ดักปลาซิวไปหยังเฮาจะกุ้งก็ได้ครับ กุ้งฝอยครับ ที่ปืดเลยพี่น้อง เซนหนึ่ง นี่ครับ 2 ศอกพี่น้อง บางคนโทรมาถามผมมีแต่ขนาดใด ผมก็บอกว่ามีแต่ขนาด 1 ศอกขึ้นไปครับ มันบ่เว้ากวนเด้พี่น้อง เฮ็ดตามสั่งอีหลีครับ อยากได้แบบใดก็ทักเข้ามาได้ครับ อันนี้เป็นสีดำพี่น้อง สีขาวลืมเอามา อยู่ กำลังแพ็คของอยู่เทิงครับว่างั้น สีขาวก็มี สีดำ สีขาวแล้วแต่คนมักนะครับพี่น้อง เพราะว่าฟ้าวพี่น้อง ฟ้าวส่งตัวนี้มันครึ้มมากครับ ย่านเอาไปส่งของบ่ทันนะครับ บางคนบางหม่องก็น้ำแดงมาแล้วครับ น้ำแดงมาแล้ว ชอบมันนี่ไปครับ โดยเฉพาะยอสองชั้นพี่น้อง สายแท้อีกครับตอนนี้ เฮ็ดบ่ทันครับ เดือนนี้ผมแทบจะบ่รับเลยครับ ยอสองชั้นครับ เพราะมันช้านะพี่น้อง ช้าแล้วก็บางคนก็ คนถ่าบางทีเพิ่นถ่าโดนจั่งซี้นะครับ ก็เข้าใจเพิ่นคือกัน แต่ละคนบางคนที่ถ่าได้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ก็ฟ้าวเร่งฟ้าวหยังให้ครับผม นี่ครับ นี่สามปากครับ ลงหม่องเดียวพี่น้อง สองศอก ยอสองศอกครับเนี่ย นี่ครับ ลงหม่องเดียวครับ แล้วก็ฟ้าวส่งพี่น้องเด้อ ฟ้าวส่งฟ้าวหยัง พอดีน้ำแดงมาแล้วครับ ก็เข้าใจคือกัน บางเทื่อบางคนก็สั่งไว้โดนอีหลีอะพี่น้อง บางโดนบางเทื่อผมจัดส่งบ่ทันครับ เฮ็ดบ่ทันอีหลีครับ ก็ขอโทษขออภัยหลายครับ นะครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้นำพี่น้องเด้อ เสื้อครับ ใครอยากอุดหนุนครับ อยากอุดหนุน อยากซอยซื้อซอยหยังก็ทักเข้ามาได้พี่น้อง นี่แหละครับ ใส่ยกยอหมานหมานพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเบอร์ L ครับผม ใส่เหรียญใส่หางยังครับพี่น้อง นี่นะครับ ครับ ฝากได้ก็ทักเข้ามาได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ ที่เป็นแขนสั้นแขนยาวก็ทักไปได้ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเลยพี่น้องครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปส่งยอบ่ทันพี่น้อง ส่งของบ่ทันครับ วันนี้ก็สิเดินทางไปอีกประมาณ 10 กว่าหม่องครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ โชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม ขอบคุณหลายๆครับ เนี่ย